Sis
ไอซิ
หลับแล้ว
หลับแล้ว
สุดหล่อหล่อมาก ใช่ทุกคนก็รู้นี่ครับ
เออ ถ่อมตัวหน่อย
อ๋อ
ขอร้องละ
โอ้ยไม่เลยครับ
เออ
อิสแคมโพเดียอะไรโอ้ย
อยู่ใส่เนาะ
แค่ภาษาไทยผมก็ ผมก็อ่านไม่ทันแล้ว Happy Valentine's Day พี่เข้มกับยูโรใครหล่อกว่ากัน ยูโรน่ารัก ผม
วัดที่ความยาวแล้วกันอืมความยาวของหน้าค่ะไม่ได้ว่าเออเออใช่ใช่ค่ะเออโอเค
อ๋อนี่ยืดอันนี้ยืด ยืดยืดยูโรน่ารัก ส่วนเข้มก็ดูได้แบบ
เออ
ไม่เบื่อ
เออโอ้โหเออเอออันนี้โอเค
เอาเอาละวะ
จื้อ
ยูโรน่ารักเข้มหล่อบุ้ยเชื่อโชว์แล้วเป็นโลกแล้วโอเคครับ
อืม
ตาสวยมากเลยอ่ะ
แปลกๆละ
ตาสวย
ตาสวดเขาบอกว่าตาสวดมากหรือเปล่า
เนี่ย ตาสวย ขอบคุณนะครับ คุณนาว ขอบคุณนะครับ
โอ้
พูดไทยเลยค่ะ ฟังไม่ออกค่ะ
ฮะ
พี่เข้มสุดหล่อ
นี่คุณเข้มพูดภาษาอะไรอยู่
อ๋อ ที่ผ่านมาผมพูด
ฉันเริ่มสงสัยแล้วว่าเราแปลกหรือใครแปลก
คุณเข้มก็น่ารักอะไรนะ รู้แล้วว่าทำไมคนกัมพูชารักพี่เข้มเยอะ
อืมเห็นไหม
อ้าว
ยังไง
เขารู้ได้ยังไง
มีละครเธอไปออนเหรอ
อ๋อ มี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 
เห็นปะล่ะ
ลมพัด ลมพัดผ่านดาวไป
ลมเพลิดผ่านดาวเออสวัสดีแฟนคลับเป็นภาษา Cambodia หน่อยค่ะยากแล้ว
โอ้
ขั้นแรกเธอต้องพูดได้หลายภาษาขั้นแรก
ยากเลย
อย่าให้อายเขา
ครับ โอ้ โอ้คันเร่งไม่ไม่ถนัดนะ
คันเร่งต้องหัดคันเร่ง
คันเร่งว่าคันเร่งพูดไม่ได้นะ
คนเล่นก็พูดอ่ะภาษาจีนภาษาอังกฤษภาษาแคนเบเดีย
ผมเป็นคนกัมพูชาครับสวัสดีกัมพูชาพูดว่ายังไงครับ
เออใช่ทักทายเป็นแบบ
ไม่ต้องแต่งหน้า
อุ๊ย เกิดเหตุนะทุกคน ทุกคนไอ้หีเอ้าขอโทษค่ะ
เกินค่ะ
เออ ไหนบอกว่าไม่กระทบไง
บอย บอยอยู่ซื่อๆหลายสมน้ำหนา
โอเค รับบทองค์เทพสามตา ลอยได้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 
แล้วมาโดนใจ เฮ้ยเรา เรา
เรายังไง
ลองเกินเกินดูไหม
หรอ
<coughs> เขาเขาไม่มีใครรู้หรอกว่า พี่บิวแต่ง
สร้างตำนานกันหรอไม่มีใครรู้หรอกว่าฉันแต่งอ๋อโอเค หนึ่งวันพันกว่าเรื่องฉันปวดหัวมาก พี่คันเล้งสร้างเรื่องให้เอ่อจูจี้ตลอดเลยนะครับ Love you
อู้
เอียงอ่ะ อุ๊บอะไรอะฮะเออเอียงอะวะ
น่ารักสุดๆ
เออ
นานแสนนาน อยู่คนเดียว
จะหนูเพลงกู้เพลงอะไรคนรอฟังอยู่นะ
นานแสนนานเนี่ย
ทุบอีก
โอ้ เพลงที่ร้องลงที่ไอไอ story ที่ที่ที่มึงลงอ่ะ ชื่อชื่อเพลงอะไรวะ
ตอนที่กูลง
เมื่อวานน่ะที่ตอนแต่งหน้าอยู่
ที่อ้ายลง
ที่ที่ไอ้ลงไอ้แพนลง
เอาเนาะ นี่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ที่ที่ที่ร้องเองอ่ะ ตอนแต่งหน้า ตอนเช้าเมื่อวานอ่ะ
อ๋อ
วันก่อนวะ
อ๋ออ๋อเออเออมันก่อนมันก่อน
ที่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 เออ
แปลนะ
อะ
แปลนะ
ไปแล้วไปแล้ว ไอ้กล่องรอครับบอแมนครับ
เออ อันนี้ไอเบิร์นจ้ะ
ผมผมเบอร์บอแมนครับ
อ้าวเหรอ
มองไม่เบื่อเลยค่ะ
อืม
ขอบคุณนะครับ เป็นอัน อันดับคุณคริมมี่ เนี่ยเนี่ย
แค่
แต่คืนนี้
อยากบอกเธอ
จะบอกเธอนะคนดี
มองข้างล่างค่ะข้างล่าง
ฉันคนนี้ ฉันรัก
อยากบอกว่ารัก เดี๋ยวหาก่อนอยากบอกว่ารัก
อยากบอกว่ารัก
ให้รักเธอ
รักเธอ
ให้รักกัน
เหลือ เหลือเหลือเหลือเกิน
ไม่ต้องลองค่ะดัดขนตาแค่นี้
แปลว่ารักเธอเข้ม
โอ้
โอ๊ย sorry
ค่ะพี่ตั้ม
เกิดเรื่องแล้ว sorry นะคะ
พี่ตั้ม
เลื่อนมา
ยังค่ะยังยัง
โอ้ my god ตีขนตาไม่ขาดคุณผู้ชม
เอาเหรอแสดงว่าเขาเสร็จให้ค่ะ
ว้าว โล่งเลย โล่งเลยอ่ะแก
โอ้ my god
ว่าเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรนะ
ไหนขาดไหมดูสิ
ขาดไหมจ๊ะ
โอ้ยตายลืมโทษ
อ๋อยังค่ะยังไม่เสร็จค่ะ ประมาณ
จะบอกใครนะรู้แค่เรา
สี่สิบนะคะ
ขอโทษนะ